ทีเด็ดวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกแอตเลติโกมาดริดเตรียมเปิดบ้านเมโทรโปลิตาโนต้อนรับการมาเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดภายใต้การนำทีมของดิเอโกซิโมเอเน่ผลงานอาจจะยังไม่ได้นิ่งนะแพ้ชนะสลับกันไปซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะเบียร์เร็วแต่ว่าในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีการแข่งความฟิตสมบูรณ์เต็มพร้อมความมั่นใจของทีมก็คงจะได้เดอปอลที่ช่วยในเกมที่แล้วกลับมาคุมเกมแดนกลางร่วมกับโกเก้ซาอุกิเยสซามูเอลลีโนและมีอองตวนกริสมันอาโบโลโมราต้าเป็นตัวความหวังในแดนหน้าทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การนำทีมของเอดินแทซิกพาทีมทำผลงานสะดุดแพ้ในเกมลีกหนล่าสุดตัวอายซึ่งทำให้เป็นการแพ้มาหนแรกในรอบหกเกมเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามผลงานในภาพรวมก็ยังดูดีและก็เกมนอกบ้านก็ยังเล่นกันได้เหนียวแน่นแพ้ยากโดยมีซาบิเซอร์ยูเลียนบันเจดอนซานโชนิโคลัสคูฟุกเป็นตัวนำทีมส่วนในรายของยอนเดอร์มาเรนก็ต้องประเมินความพร้อมดูก่อนว่าจะฟิตทันไหมส่วนแอตเลติโกมาดริดเน้นเต็มที่อยู่แล้วซึ่งผลงานในบ้านต้องเป็นจุดขายของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตลอดเก้าเกมหลังสุดมานี่ยังไม่แพ้ใครเลยแม้ว่าลูกเกมจะเป็นการเปิดแลกกันแต่ก็ยอมมองว่าด้วยความเขี้ยวในเกมรุกนะครับในเกมเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าแล้วก็สามารถกำชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนแม้ว่าดอร์ทมุนด์จะมีเกมนอกบ้านที่ดีก็ตามยังไงก็ต้องเชียร์ไปที่แอตเลติโกมาดริดถ้าเฮก็เฮกันดังๆถ้าพ่ายแพ้ก็ตัวใครตัวมันวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ